ท่านผู้ชมคะจดหมายทวงหนี้จากสถาบันการเงินคือจดหมายที่ไม่มีใครอยากได้แต่ถ้าได้รับแล้วจะทำยังไงจะหนีจะสู้หรือจะอยู่เฉยๆถ้าอยากรู้ต้องดูเราค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญประจำรายการคุณอำนวย วรรณมาโสกรรมการผู้จัดการสำนักงานกฎหมายบริษัทวี-เว็ลธ์จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอำนวยคะถ้าเราได้รับจดหมายทวงหนี้จากสถาบันการเงินแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งตกใจนะครับ
<chuckles>
ก็คือตั้งสติก่อนนะครับแล้วก็เปิดออกดูว่า
ค่ะ
ยอดหนี้ชื่อ นามสกุลอะไรถูกต้องไหมนะครับ
ค่ะ
มันเป็นภาระหนี้จริงๆหรือเปล่านะครับก็ต้องตรวจสอบนะครับการคิดคำนวณ
ค่ะ
เงินต้นคงเหลือ
อืม
ดอกเบี้ยนะครับเป็นการคำนวณที่ถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับก็ต้องตรวจสอบเช็คยอดหนี้ก่อนว่าใช่หรือไม่
ใช่ของเราจริงๆหรือเปล่า
นะครับตรวจสอบก่อนตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับถ้าตรวจสอบแล้วมันถูกต้องมันใช่
ค่ะ
นะครับ ถ้าได้รับโนติส
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะฟ้องศาล
อืม
นะครับก็ให้รีบติดต่อเจ้าหนี้
ค่ะ
นะครับเพราะเราเป็นหนี้จริงเราก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องใช้หนี้คืนด้วยนะครับก็รีบติดต่อไปหาเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเจรจานะครับขอผ่อนชำระ นะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะจ่ายได้
ค่ะ
ไม่เป็นภาระหนักเกินไปก็รีบเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้นะครับ จากหนี้ที่ผ่อนต่อเดือนมันสูงเกินไป
อืมค่ะ
นะครับ ก็อาจจะเจรจาเขาว่าขอผ่อนชำระต่องวดน้อยลงหน่อยนะครับแล้วก็ยืดระยะเวลาออกไป
อ๋อค่ะ อันนี้คือสามารถไปเจรจากันได้กับเจ้าหนี้
ใช่แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ลดให้ได้เท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับหรือไม่ถ้าชำระเป็นก้อนเดียว ดอกเบี้ยเวฟให้เราได้ไหม นะครับแล้วเรามีแหล่งเงินกู้จากไหนที่จะมาปิดบัญชีนี้
อืม อืมค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะเจรจากับเจ้าหนี้ได้ นะครับถ้าเป็นปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับก็ต้องเช็คดูว่าปัจจุบันเนี่ยธนาคารเขามีมาตรการอะไรต่างๆที่ช่วยเหลือลูกหนี้ได้หรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับต้องไปหามาตรการนะครับยิ่งช่วงนี้ก็อาจจะมีนะครับที่รัฐบาลประกาศออกมาว่ามีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ในการพักหนี้
ค่ะ
นะครับก็ลองไปหาดูนะครับไปหาข้อมูลตรงนี้ดู
ว่าแต่ละธนาคารเนี่ยเขามีมาตรการมีนโยบายยังไงบ้าง
ใช่ครับนะครับเราต้องตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งตกใจ
<chuckles> ค่ะอย่างแรกเลยต้องตั้งสติก่อน
ใช่ใช่ สองนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราตรวจสอบยอดหนี้เจรจากับเจ้าหนี้แล้ว นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ได้รับโนติสก่อนที่จะฟ้องใช่ไหมครับก็รีบไปเจรจาอย่างที่ว่า
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นโนติสหรือว่าเป็นหมายศาลที่เขาฟ้องไปแล้ว
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับตรวจสอบยอดหนี้นะการคิดคำนวณ อัตราดอกเบี้ยถูกต้องหรือไม่นะครับ
อาค่ะ
เงินต้นคงเหลือถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ไปตามที่ เอกสารตามหมายศาลนัดนะครับ
อืมค่ะ
อย่าขาดนัดใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ก็คือต้องไปศาลทุกครั้ง
นะครับ ไปศาลนะครับแล้วก็ไปเจรจาชั้นศาลก็จะมี
ค่ะ
ระบบไกล่เกลี่ยอยู่แล้วนะครับไปพูดคุยกันว่า
ค่ะ
สามารถที่จะ ลด ผ่อนปรนให้เราได้เท่าไหร่นะครับ
อืม
ลดอัตราลดดอกเบี้ยลงได้ไหม
ค่ะ
นะครับถ้าเราจะผ่อนชำระเนี่ยนะครับให้เราเต็มที่ได้กี่งวด
อ
นะคืรับเริ่มจากงวดน้อยๆก่อนได้ไหม
ม อา
นะครับแล้วค่อยปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดก็ได้
อืมก็คืออยู่กับ
อันนี้อยู่กับ การเจรจา
การเจรจาอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้
นะครับ ใช่ครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่า
อืม
เป็นชั้นที่ เลยชั้นศาลไปแล้ว
อาค่ะก็คือบังคับคดีไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ มีหมายบังคับคดีมาแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจ
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าในชั้นบังคับคดีก็สามารถที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยได้อยู่เหมือนกัน
อ๋อก็คือยังสามารถเจรจาได้จนถึงขั้น
บังคับคดี
บังคับคดีเลย
ใช่ครับพอได้หมายบังคับคดีมานะครับก็ติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่บังคับคดี
ค่ะ
นะครับเพื่อให้นัดเจ้าหนี้นะครับเข้ามา
มาไกล่เกลี่ยกัน
ขอไกล่เกลี่ยกันว่า เราไม่ได้รับหมายศาลเพราะอะไรไม่ได้รับโนติสเพราะอะไรเราไม่รู้เรื่องมาก่อนเพราะอะไร
อาค่ะ อ๋อคือเหมือนบางทีเราอาจจะไม่ได้รับจดหมายการทวงหนี้หรือว่าจากสถาบันการเงินต่างๆอืมค่ะ
ใช่ครับเพราะบางคนเนี่ยเขาย้ายที่อยู่
อาใช่ค่ะ
เช่น ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วเข้ามาทำงานกรุงเทพ
อ๋ออันนี้ก็คือไม่ได้รับเลย
นะครับใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ที่บ้านภูมิลำเนาเดิม
ค่ะ
นะครับในการยื่นขอกู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมายศาลอะไรต่างๆนะครับจดหมายไปที่บ้าน
ก็จะไปที่ บ้าน
ภูมิลำเนาเดิมเราก็ไม่รู้
อืม
นะครับเมื่อไม่รู้เราก็ชี้แจงเหตุผลนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับเจ้าหนี้ทราบ
ค่ะ เจ้าหน้าที่รับทราบ
นะครับว่าเราไม่ทราบมาก่อนนะครับขอเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับเพื่อ ขอลดยอดหนี้ลงเท่าไหร่ขอผ่อนชำระกี่งวดนะครับขยายระยะเวลาออกไปได้ไหมนะครับ
อาค่ะ อืมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบา
อันนี้ก็ ใช่ครับ
โอเคแล้วถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์เนี่ยมันมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะเราจะไม่สามารถนำแล้วเราเนี่ยไม่สามารถนำเงินไปชำระหนี้ได้เราจะทำยังไงได้บ้างคะ
ครับก็คือเวลาไปเจรจากับเขานะเราก็รู้ตัวอยู่นะว่าเราจะผ่อนชำระได้เท่าไหร่ต่องวด
อาค่ะ เราไหวเท่าไร
แต่ถ้าเกิดในช่วงปัจจุบันบางคนเนี่ยไม่มีงานทำจะทำยังไง
อืมค่ะ อืม
นะไม่มีรายได้เข้ามาไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ต้องมาดูก่อนว่าหนี้นั้นเป็นหนี้อะไร
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นหนี้บ้านนะครับบางคนเนี่ยไปกู้ซื้อบ้านนะครับและตกงานไม่มีงานทำ
ค่ะ ก็คือไม่สามารถผ่อนชำระตามงวดได้
มี ใช่ ใช่ก็อันนี้ก็ต้องลองเจรจากับเจ้าหนี้ดูกับธนาคารดูว่า
ค่ะ
เนื่องจากเราไม่มีงานไม่มีรายได้นะครับ
อืม
แต่บ้านหลังนี้ก็คืออยากจะขายเพื่อเอามาใช้หนี้
อืม เอามาใช้หนี้
นะครับอย่าทิ้งไว้ทีเดียวนะครับบางคนเนี่ยบอกไม่มีเงินไม่มีงานตกงานเดี๋ยวปล่อยให้ธนาคารยึด
ค่ะ อาอืมค่ะ
ไปก็จบ แต่จริงๆไม่จบนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า แบงค์ยึดไปแล้วเนี่ยไปขายทอดตลาด นะครับพอขายทอดตลาดเนี่ยเขาขายเนี่ยตามราคาที่เขาขายได้
ค่ะ
นะครับต่ำกว่าราคาประเมินอีกนะครับถ้าเขาขายต่ำกว่ายอดหนี้
อืม
เช่นบ้านราคา1 ล้านเขาไปขายได้
อืมค่ะ
600,000 นะครับ400,000เนี่ยแบงก์ก็มาเรียกร้องกับเราอีก
อ๋อ
บางคนคิดว่าขายไปแล้วจบๆกันไปแต่จริงไม่ใช่นะฮะจริงๆเรามีหน้าที่ที่ต้องชำระคืนยอดส่วนต่างอยู่
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นลองเจรจากับธนาคารดูว่า เราไม่มีงาน
อืม
ไม่มีรายได้นะครับช่วงนี้เนี่ย เราจะขายบ้านนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างช่วงประกาศขายอยู่หาคนซื้ออยู่ตอนนี้ก็มีคนซื้อติดต่อเข้ามาบ้างแล้ว
อา อืมค่ะ
นะครับ ก็ลองเจรจาเขาดูว่าเราจะขอเวลาหน่อยเพื่อหาคนมาซื้อ
อืมค่ะ
นะครับซื้อได้ก็คือตามราคาที่เราตั้งไว้
ค่ะ
นะครับตามราคาที่เราเป็นหนี้อยู่
อืมก็คือ
นะครับหรืออาจจะมีส่วนต่างมากไม่มากก็น้อยนะครับ
ก็คือเราก็ถ้าสมมุติเราขายบ้านได้แล้วก็ไปชำระหนี้ถ้ายังขาดอยู่เราก็ต้องหาส่วนต่างมาชำระ
ใช่ใช่เพียงแต่ว่าขอเวลานะครับ
อาค่ะ
ลองเจรจาดูว่าขอเวลาสักพักหนึ่งเพื่อหาคนมาซื้อ นะครับแต่ถ้าเป็น หนี้ที่ไม่ใช่หนี้กู้ซื้อบ้าน
ค่ะ
นะเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันไม่มีทรัพย์อะไรเลย นะครับ ก็ต้องคุยกับเขาว่าช่วงนี้เราตกงานอยู่ไม่มีรายได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
แทนที่จะผ่อนเดือนหน้าขอเป็นอีกกี่เดือน
อาก็คือเจรจาต่อรองไป
นะครับเพื่อให้เราเนี่ยไปหางานมีเงินมาชำระ
อืมค่ะ
เช่นขออีกสัก3 เดือนขออีกสัก4 เดือนนะฮะลองเจรจากับเขาดูนะครับแล้วก็ยืดออกไปแล้วก็
อืม
ผ่อนเป็นขั้นบันได
อืมค่ะ
นะครับค่อยไปโปะเมื่อเรามีงานแล้วค่อย ทยอยชำระหนี้ที่มากขึ้น
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเจรจากับเจ้าหนี้ได้
อืมค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้รับเอกสารแล้วเครียดนะครับมีความทุกข์ ก็ไม่รู้
ไม่รู้จะทำยังไงบางทีสติแตกเนาะว่าอ้าวทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ ครับเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็
ค่ะ
ลองหาคนรู้จักหาที่ปรึกษาดูนะครับอย่าคิดคนเดียว
อืม อาค่ะ
นะอย่าทุกข์คนเดียวก็ต้องหาคนคุยด้วย
อาบางทีเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็ไปไม่ถูกเราคิดอะไรไม่ออก
นะครับหาที่ปรึกษา ใช่ ใช่ใช่ใช่บางคนก็คิดสั้นก็มี
ค่ะ อ๋อ
ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แก้ได้
อืมสามารถหาทางออกได้สามารถเจรจาได้ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมว่า หนี้ ทางแพ่งนะครับไม่มีใครเอาชีวิตเราไปได้
อา
นะครับเราไม่ต้องติดคุกเพราะเป็นเรื่องหนี้ทางแพ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกก็คือเจรจา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หาที่ปรึกษา
อา
นะครับเพื่อชี้แนะแนวทางให้เราทำแต่ละขั้นตอน
ค่ะ อืมอาจจะเป็นเพื่อนคนรู้จักครอบครัวหรือว่าอาจจะปรึกษาทนายก็ได้กรณีแบบนี้
นะครับ ครับ ใช่ครับทนายก็มีทนายอาสาประจำศาล
อืม ค่ะ
ประจำสภาทนายก็ลองดูนะครับลองปรึกษาดู
อืม ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอำนวยเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มีบุญคุณต้องทดแทน มีหนี้ก็ต้องชำระ หากท่านได้รับการทวงถามก็ตั้งสติให้ดีๆนะคะ แล้วหาวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบา และอย่าลืมติดตามรายการยกข่าว-เล่ากฎหมายได้ใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกกับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ VSERVE Logistics Skill Channel ค่ะ